แมวเหมียว แมวเหมียวทั้งหลายได้เวลา เข้านอนกันแล้วนะ เข้ากันหรือยังเข้านอนหรือยัง <laughs> วันนี้ฝนตกนะลูกเข้ามานอนเร็วหน่อยก็ได้นะ ข้างนอกไม่มีที่เล่นละไม่มีที่เล่นไหนแล้วเนาะ ไปเล่นนอกข้างไม่ได้ละ เข้ามาเล่นข้างในนี้เลยเนอะ หลวงปู่จัดที่นอนให้แล้วลูก จัดที่นอนให้แล้ว นอนบนนี้ก็ได้ นอนได้ทุกๆที่เลยลูกด้วยจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นอนได้เลยครับนอนได้เลย เข้ามาก่อนเลยครับ เข้าไปจับจองก่อนเลย ตัวไหนก็มี ในบ้านก็มี นอนในบ้านก็ได้นะถ้า ถ้าหนาวนอนในบ้านก็ได้นะลูกในบ้านเนี่ยมีนะ นอนได้ในกล่องก็ได้ครับ ในกล่องก็ได้ในบ้านก็ได้ หรือจะนอนบนโต๊ะบนเก้าอี้บน ผ้าที่ปูไว้นอนได้ทั้งหมดนะครับนอนได้ทั้งหมดเลยนอนได้รับความเมตตาจาก เอฟ ซี ผู้ใจบุญ ได้จัดส่งที่หลับที่นอน ของกินของใช้สำหรับน้องๆเหมียว เครื่องอุปกรณ์ การใส่น้ำการฝนเล็บ มีให้น้องๆเหมียวได้ ได้กินได้ใช้กันเนาะพร้อมทั้งอาหาร ยุกยาเวชภัณฑ์ อาหารหลวงปู่ก็จัดอาหารว่างไว้ให้ลูกแล้วเนอะถ้าหิวก็กินกันนะครับ ใครที่หิวก็มากินได้เลยน้ำอยู่ตรงนี้นะลูกนะ น้ำอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วลูกฟ้ามืดถึงแม้ว่า ยังพอมีแสงบ้างแต่ก็ฝนตกข้างนอกเนาะ ถ้าฝนตกไปเล่นไม่ได้ครับ นอนข้างในนี้เลยนะ นอนเลยนะครับนอนเลยนะครับ ใครอยู่ข้างนอกก็มีนั่นน่ะ อยู่ตรงนอกนั่นก็มีของปู่ ไปดูหน่อยสิ อยู่ข้างนอกตรงนั้นจะไม่เข้ามาลูกเหรอ ยังไม่เข้ามาใช่ไหม ยังไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวมืดแล้วต้องเข้ามาเลยนะลูกเด้อ ข้างนอกไม่ปลอดภัยนะ <laughs> เอาไปข้างนอกก่อนไม่ปลอดภัยครับ อ่ามุดไปมุดไป <laughs> เด็กๆยังห่วงเล่นอยู่ยังห่วงเล่นเด็กๆเล็กๆยังห่วงเล่นอยู่ เล่นก่อนก็ได้หลวงปู่ช่วยดูแลให้เนาะ ตอนนี้เล่นก่อนก็ได้ อ่าน้องส้มทองเล่นอยู่ที่เดิมพรุ่งนี้ไม่ไปไหนแล้วลูก กินข้าวแล้วเล่นแล้วเทา เทาเทาใหญ่ทองเข้มทองอ่อน หนึ่งเดียว เทาเทาขาว สามสี ไม่ใช่สามสี ดำขาวดำขาวเล็ก บุญบุญอะไรนะ บุญสม บุญทอง <laughs> บุญทอง ข้างบนใคร บนเพชรดำน้อย เพชรดำน้อยอยู่บนหลังคารถเหรอลูก อันนี้ใครเช็ดหน้าเช็ดตาอยู่นี่ นี่โชคทวีทรัพย์โชคทวีทรัพย์อยู่นี่นะ แม่เมียฝนลงเม็ดอยู่นะลูกนะเข้ามาข้างในนะลูกเด้อ ทรัพย์ทวี จำจุลี ส้มขาว ศรีสุดา มณีทรัพย์มณีทรัพย์ ใครตุ้ยตุ้ยบุญ สมบูรณ์ <laughs> สมบูรณ์นั่งตรงนี้ สามสีใหญ่ สีพายกินข้าวยังไม่อิ่มสีพายกินข้าวยังไม่อิ่มกินได้เลยลูกเดี๋ยวหลวงปู่เอาหาเม็ดใส่ไว้อีกนะ หาเม็ดก็มีหาเปียกก็มี นี่เท้าใหญ่ เท้าใหญ่ เนาะเจ ทองเล็กไม่ใช่ทองเล็ก ทองเล็ก บุญชอบ น้องทอง นี่ใคร มณีนินมณีนินอยู่นี่ มณีนิน สองสีตาหวาน น้องเงินขาวเงินขาว เด็กน้อยสองเหมียวนอนข้างในแล้วเนาะ นอนข้างในอุ่นๆมีผ้าห่มมีเบาะนุ่มๆมีผ้าห่มนิ่มๆ <laughs> นอนในนี้เลยนะนอนในนี้เลยนะมุ้งยุงไม่กัดสบายใจครับ ใครอยู่บนหลังคา หลังคาใครเอ่ย ปราณี มีใครอีกนะ อยู่อะไรเหมียวบนหลังคานั่นนะ บนหลังคามองไม่เห็นเลยไม่ได้เรียกชื่อแล้วไม่ได้เรียกชื่อแล้ว ครับก็ ขอนำภาพของน้องๆเหมียว เด็กๆวัดปงชัย ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับดูรับชมกันไว้เพียงเท่านี้น้องพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียวด้วยดีตลอดมาและตลอดไปจะพบความสุขความเจริญ สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ